ดับเครื่องแล้ว ความสูงประมาณแปดน่าจะประมาณแปดร้อยเพราะว่าอันนี้มันหักไปสองร้อย อากาศดีมากเลยจ้า อากาศดีมากเลยครับ อากาศดีมากๆลองดับเครื่องลงนะสนามนี้ไม่เคยดับครับ ไม่รู้จะยังไงนะ <laughs> อากาศดีมากๆเลย ข้างล่างนี้สวนซ่อนรักนะครับ <laughs> เอ่อค่ายนภพบนะครับ เอ่อ โอ้ เดี๋ยวขอเลี้ยว เอ่อก็พยายามไม่ดึงดึงให้มันกินลมนะ มันจะได้ร่อนนานๆหน่อย โอเคเลย เออ อากาศดีมากเลย ดูดิ ร่อนดึงดึงดึงเลยเนี่ย <laughs> ก็หวาดเสียวนิดนึงนะ เพราะว่า มันมีอาคารนะครับ แล้วก็ ยังไงอ่ะ มีต้นไม้เป็นร่องๆอยู่เนี่ย มีอาคารด้วย เออ ตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวนะ อ่า โอเค เข้าต้องเข้าลายนี้นะ เนี่ยครับ ลายเนี้ย ต้องเข้าลายนี้ คงไม่กิ้งนะครับ <laughs> เอา เออลมก็ เออ เอาละ เอ๊ะลงตรงนี้จะง่ายกว่าไหมเนี่ย <coughs> เออก็พยายามมองให้มันเห็น ไม่อยากจะโฉบมากนะครับ เพราะว่านี่เป็นครั้งแรก ผมยังมองลายไม่ออกเลย พอดีมันมีต้นไม้สองต้นขวางอยู่เนี่ย เล็กๆเนี่ย ดีสุดก็คือลงตรงกลาง นะ แต่ว่าถ้า โฉบตรงนี้ โอเค น่าจะได้อยู่ เอาลายนี้แหละ ไม่อยากจะซิกแซกมาก เดี๋ยวเลย หน่อย นะ มั่นใจหน่อย มั่นใจหน่อย มีต้นไม้ขวางอยู่ ประเด็นคือต้องเข้าหน้าต้นไม้ หักเยอะก็ไม่ดีนะ เออ ทางนี้ดีกว่า เออ ลายนี้ดีกว่า โอ้ ได้ไหมเนี่ย เออ ต้อง drop ความสูงลงครับ โอเค พอไหมเนี่ย ไม่พอ โอเค ให้มัน stall ค่อยๆคลายนะครับ เอ้ย พอไหมวะเนี่ย <laughs> อ่า ต้องทิ้งลงได้นะ โอเค <laughs> โอ้ มันยากมากเลยหวัดเสียว <laughs> อ่า เห็นค่ายเห็นไหมว่าดึงสองข้างให้ร่มมันหยุด แล้วก็ยกปุ๊บมันจะทิ้งลง โอ้โห <laughs> ฉิวเฉียด